สวัสดีครับ ผมแทนคุณว่านไทยครับ วันนี้ก็ พาคุณผู้ชมมาดู นะ ผมยุ่งอยู่กับ สิ่งนี้แหละฮะ ประมาณเกือบ2 สัปดาห์เลยทีเดียว หลังจากผมลงปลาไปนะ เผื่อมี FC ท่านใด นะครับ รู้วิธีการเลี้ยง นะครับ แล้วก็รู้วิธีการทำให้น้ำใสและกรอง นะครับ มันผมสั่งมาหมด ผมลองมาทุกอย่างแล้ว ทั้งกรองในกรองนอกรอบน้ำต่างๆนะ ปลาก็บรรจุอยู่ในนี้ประมาณสัก 50-60 ตัวนะครับ ผมลงปลาหมดแสนกว่าบาทเลยนะ เป็นปลาคาร์ฟขนาดใหญ่เลยนะ เป็นไซส์สายพันธุ์นอกเลยนะครับ ญี่ปุ่นเลยนะครับ นะ ก็รู้สึกว่าบ่อยังคุณภาพน้ำยังไม่ได้มาตรฐานพอ นะครับ มี ทุกแบบ ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ ซื้อมาเยอะพอสมควร เนื่องจากปลามันเยอะเวลามันทานอาหารกินอาหารแล้ว มันขับถ่ายออกมานะครับทำให้น้ำค่อนข้างที่จะหมุนเวียนไม่ทันโอกาสน้ำเสียเยอะมากนะครับ เนี่ยน้ำก็ยังไม่ใสดีเท่าที่ควรนะครับ ยังเขียวปีอยู่เลย ผมเป็นบ่อกลางแจ้งนะครับเนี่ย บรรยากาศเนี่ย เป็นบ่อกลางแจ้ง ก็เลยอยากจะขอความรู้นะครับพี่ๆ FC ท่านใดที่เลี้ยงปลาคาร์ฟนะ ก็แนะนำหน่อยนะครับ ตอนนี้ผม น่าจะสั่งเขาเอาระบบกรองมาหมดเป็นแสนนะฮะ ก็มี drum filter แล้วก็พวก ไส้กรองต่างๆนำเข้ามาหมดเลย นะ ตอนนี้เจ็บเยอะมากนะครับ หมดไป300,000แล้วยังไม่จบเลย นะ ลงปลาด้วยนะรวมทั้งผมลงปลาด้วย มี2บ่อนะครับ เนี่ยมี2บ่อ มันเป็นบ่อกลางแจ้งนะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไง ส่วนกองตรงนี้ ก็ใช้งานก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็เลยอยากจะสอบถามผู้รู้นะครับ เป็นปัญหาที่หนักใจมากนะ ผมอยากเห็นนะ เห็นคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วมันน้ำใสๆ เห็นตัวปลาชัดเจน นะครับ ก็ปลาแบบเยอะๆนะฮะ จริงๆเขาแนะนำให้ตันละตัวนะครับ ผมก็ล่อซะ เต็มที่เลยนะครับ ก็เป็นปัญหาเลยตอนซื้ออย่างมันนะไอตอนเลี้ยงนี่อย่างแบบ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ นะแต่พอมาเจอปัญหาหลักๆแล้วโอ้โห ระบบน้ำรอบน้ำไม่ได้ แล้วก็การจัดการพวกของเสียเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร เลยเป็นปัญหาใหญ่ของผมเลย ยุ่งมา2 สัปดาห์แล้วนะครับ สูบเงินไปเป็นเกือบ300,000แล้วตอนนี้ เหลือแสนสุดท้ายผมจะทุ่มนะ ก็ให้เขามาจัดเซตระบบกรองนะครับ ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำเผื่อ มี FC พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็เลี้ยงปลามงคลพวกนี้นะครับ จริงๆผม เลี้ยงปลาพวกนี้นะครับ ผมเอาตาม ยังไงอะ ผมเอาตามแบบ <laughs> 99 ตัวนะครับ ผมเอาเลขมงคลเลย 99 ตัว แล้วเนื่องด้วยขนาดบ่อผมมันแค่ 8.5 ตันเอง นะครับ แล้วก็มีบ่อใหญ่ ผมทำ2บ่อนะ เนี่ยผมมี2บ่อ บ่อหน้าคาเฟ่ตรงนู้น นะครับ ก็เลยแบบอยากจะขอคำแนะนำหน่อยนะครับ ใครมีพอมีความรู้ก็สามารถแนะนำหรือมีที่แนะนำ ก็สามารถแบบ แนะนำผมหน่อยนะครับ เนี่ย ดูแต่ละตัวอ้วนปึ๊กเลย นะครับล่ำๆเลยเนี่ย นี่ เนี่ยฮะ ปลาเยอะ เป็นเหตุเลยนะครับ ตอนนั้นผมซื้อลูกเข้ามาเลี้ยงนะ เป็นลูกนอกตัวเท่าฝ่ามือ ก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ ตัวละหลายพันเลยนะ 4,000 4,500 แพงสุดแม้กระทั่งตัวละ 12,000 นะ ในบ่อผมเนี่ย นะครับ มีใบมีอะไรทุกอย่างเลยนำเข้าจากญี่ปุ่นใบสายพันธุ์ นะครับ ตอนนี้เป็นปัญหาหนักใจเลย ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยผมมัวแก้ระบบน้ำแหละผมแก้เองแล้วมันไม่จบ แล้วก็มีพวกที่เล่นปลาด้วยกันก็มา วิเคราะห์วิจัยช่วยกันนะครับ ก็ ดูแล้วหมดอีกเยอะนะ ครับ ก็ฝาก FC ติดตามด้วยกันนะปลานี่เป็นปลามงคลนะครับ ผมเชื่อว่าปลาพวกนี้จะ เสริมฮวงจุ้ยนะครับ เพิ่มความ ร่มรื่นร่มเย็นชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เสริมกำลังทรัพย์นะครับ นะ ผมเป็นคนธาตุดินแฟนเป็นคนธาตุไฟ นะครับ จะต้องมีดินน้ำลมไฟมีตามหลักฮวงจุ้ยนะครับนะ ต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ ถึงจะดีนะครับเอาตั้งแต่ได้ปลามาก็รู้สึกว่า ถึงการเงินจะออกเยอะ แต่ก็ยังมีอะไรที่แบบ ช่วยนำพาเราไปเจอสิ่งดีๆ แล้วก็ ทำอะไรก็คล่องขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวยิ่งใกล้วันที่จะได้เอาว่านพญาไม้แย้มาปลูกในกระถางด้วย นะครับ จริงๆมันครบวันไปแล้วแหละแต่ผมติดธุระก็เลยไม่ได้ย้ายลงกระถาง ก็ต้องเลยรอฤกษ์ใหม่ นะครับพญาไม้แย้นะครับ ก็จะมาปลูกจัดเป็นสวนที่หน้าบ้านนะครับ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ คุณผู้ชม เหลือระบบน้ำอย่างเดียวเลยตอนนี้ ส่วนสวนต่างๆ ตกแต่งจัดสวนเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือคาเฟ่ นิดเดียวนะครับเหลือนิดเดียวจริงๆ คาเฟ่ก็เหลือแค่ซื้ออุปกรณ์หมดทุกอย่างแล้วเหลือแค่ไปจัดตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะครับนานๆลงคลิปต้องขออภัยนะ หยุดเรื่องราวสาระว่านไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ส่วนว่านก็ยังจัดส่งทุกวันนะ ผมก็ส่งทุกวันวันละ 3 ท่าน 4 ท่านนะครับ ก็ทยอยจัดส่งให้ คนที่ดูคลิปเก่าๆก็โทรมากันเยอะมาก ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้รับนะ ผมก็ยุ่งอยู่นี่แหละนะครับ ตอนนี้ตัวยังเปียกอยู่นะครับ เนี่ย เพราะว่าผมซื้อปลามาแพง ผมกลัวมันตาย พูดตรงๆเลยนะครับ ซื้อมาแพงนะ อันนี้ซื้อมาจากฟาร์มนะ ฟาร์มดังด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทางฟาร์มที่แนะนำแล้วก็ให้ความรู้นะครับ จริงๆเขาก็บอกอยู่ว่า 8 ตันน่ะประมาณ 9 ตัวถึง 10 ตัวนะครับจะเหมาะสม ถ้าเป็นปลาเล็กก็ใส่ได้เยอะอยู่ ผมก็ล่ออยากให้มันหนาตา ล่อมาสักโอ้โห 99 ตัวเลย รวมทั้งตัวเล็กด้วยนะ ตัวใหญ่เนี่ยมีประมาณ 70 น่าจะมีสัก 70 ตัวนะ รวมทั้งไซส์เท่าแขนด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็ไซส์แบบ 3 โล 5 โลก็มีนะ ปลาผมตัวใหญ่มากนะครับ ก็คือเอาตัวใหญ่มาเลี้ยงเลยนะครับ อยากจะให้สวยๆเลยนะนั่นๆเห็นไหมนะครับเห็นไหมเป็นปลาญี่ปุ่นนะครับนะปลาญี่ปุ่นสายพันธุ์ญี่ปุ่นเลยหมดเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมไทยคุณวันไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ